อันแน่ตัวกินที่นอนออนไลน์ครับ มาซื้อผลไม้ดองเนาะ เอาน้ำจิ้มแจ่วอันนี้ลูกละ20 บาทนะ 5,000 กีบแม่น นะครับร้านนี้น่ากินมากเลยมีอะไรให้เต็มเลยอันนี้เป็น มันเนาะ มัน ผมเคยถ่ายแล้วแต่ว่าร้านนี้น่ากินมาก อ่ะ มีไอ้นี่ด้วยมีสับปะรดเนาะสับปะรดอีกชิ้นหนึ่งมา นี่ครับสับปะรดหนึ่งชิ้นกระท้อนเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเปรี้ยวนะ
เปรี้ยว
แล้วก็มีข้าวโพดต้มปกติข้าวโพดต้มบ้านเราจะไม่มีอย่างนี้นะแต่ที่นี่มี แล้วก็มีแตงโมด้วยโอ้โหเยอะเว้ยอันนี้ มีถั่วต้มด้วยเนาะ มันใช่ไหม ผมขอกระชิมลูกหนึ่งคืออะไร จะได้รู้ว่าคืออะไรลองชิมหน่อยนะ อร่อย อร่อยมากๆเลย เปรี้ยวๆหวานๆลูกอีกอย่างนะ ลูกอะไรนะ
เอาเท่าไหร่เอา5,000
ไม่คือเขาเรียกว่าลูกอะไร
หมักมั่น
ปักมั่นเอาให้อีกอันหนึ่งเอาอีก5,000โอ้อร่อยครับใช้ได้ครับอร่อย ไม่เคยกิน เส้นทางนี้ไปเส้นสายใต้แม่นบ่ จอดรถขวางทางอยู่ มะม่วงไอ้เนี่ย ขายยังไงไม่รู้ข้าวโพดอ่ะฝักเท่าไหร่
3 อัน 10,000
ฮะ
3 อัน 10,000
3 อัน 10,000 3 ฝัก 10,000 3 ฝัก 40,000โอ้แต่ว่าอร่อยนะอันนี้จิ้มกับน้ำแจ่วได้ปะ น้ำแจ่วอ๋อใส่ค่อยเด้อเดี๋ยวค่อยเอาไปจิ้มบ่ นี่นะพริกเกลือลาวเนาะ ขอ นี่
เอาข้าวโพดไหม
ฮะ
ข้าวโพดเอาไหม
บอข้าวโพดมา ขอเบิ้งหน่อยเด้อ เอาจิ้มแจ่วให้ค่อยได้บ่ใส่ค่อยยังใส่แล้วนะ
ใส่
โอ้ย โอเคได้แล้วครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเด้อ นี่วิ่งขายที่ไหนเด้อวิ่งไปเรื่อย
ไปขายโรงเรียน
ๆพอขายโรงเรียนนะโอ้แต่อร่อยมากเลย ผมชิมแล้วมันเดี๋ยวจะกินไอ้นี่โชว์ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันรถขวางทางครับรถลงใต้เต็มเลย ลูกมัน อะไรกันไม่รู้อ่ะไปแล้วนะครับ รถเยอะครับดูนี่เดี๋ยวจะกินไป ชมบรรยากาศไปกับอันแน่ทัวร์เป็น 15,000เนาะ15ต้อง 15,000 15,000อ่ะโอเคครับ